ของคำของคูณน้ำเด้อนี่
สวัสดีนะครับผมพบกับเราช่องน้องขนุนแฟมิลี่นะครับผม
มาขอของคำของคูณน้ำ
วันนี้ก็ พาน้องทองทิพย์นะครับผมมาหาผู้บ่าวนะครับผม ช่วงนี้น้องเป็นสาว มีอาการติดเป็นสัตว์นะครับผม ก็เลยได้พามาหาผู้บ่าวนะครับผมวันนี้ เท่ากันครับผมเท่ากัน พายแบงก์ก็ประมาณสิบห้าตัวนี้ประมาณสิบสาม นี่โอ้ขี่รถมา ลงมาลงมาไป ลงมาเลยก็อยู่นี่ก่อนไหนย้ำมาพี่ <laughs> นี่มันยืนกินนี่แหละ นี่นะครับผมพวกขวานก็กำลังทำความสะอาด เก็บขยะลากออกนะครับ เสื้อปอก นี่นะครับผมไปดูผู้บ่าวของน้องทองทิพย์กันนะครับผม วันนี้โยกหาเลย ทองทิพย์ครับ
ท่องทิพย์กับท่องคำ
<laughs>
ฮะ
ท่องทิพย์กับท่องคำ
ของดี
ต้องเข้ากันเลยสิเป็นหยังบัดนี้
อันนี้ท่องทิพย์
ท่องท่องต่อท่องวันนี้มาบวกกันละบัดนี้
เออ ทองทิพย์
จูงมายืนนี่แถวนี้
นี่น้องทองทิพย์เอ้ยคำพูดนะลูกเอ
ปล่อย้มาเลย
ย
ปล่อยมาเลย
ดึงโซ่ลงมา
คำพูดเด้อ
นี่นะครับ
ปล่อยเลยปล่อยปล่อย ปล่อยปอกโลดนะ
ปล่อยโปกเลย
มาบอกนะบอก
ปล่อยปอกเลยให้มันเข้าไป
เออบอกบอกว่าทำมันยังไงกับมัน
ปล่อยรถ
พูดมือนี้มือดีมืองามเนาะมือนี้ เอ้ย
นี่นะครับผมนี่ก็จะ
สาวรุ่นพี่มาหาเลยค่ะวันนี้
นี่ไปรุ่นอ้อๆสิฮะ
สาวซ้ำน้อย
ลูก
เบน
โอเค
จูงเข้าไปไล่มาไล่มาพี่
คือจะแลนนี้ แลนนี้ผู้เบา
ย่านเด้ ย่าน
ตื่น ตื่นผู้เบา
ย่าน แรกๆก็ติกล้าถอยเขาละ ยังกลัวอยู่นะครับผม เบน ถอยไป
หันหลังเลยลูกเอ้ยยังไงเด้อลูกเอ้ยยังไงเด้อทองทิพย์
ถอยไป ถอยไป ถอย
พ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็ได้
ถอยลูก ถอย ให้ตกนี่เช็คดูก่อนเช็คดูก่อน ย่านอยู่ นี่นะครับผม
ปล่อยโลดปล่อยไปยังปล่อย
ยังดอก
ถอยเลยลูกถอยลงมาเลย
นี่ครับผมขนาดตกมันนะครับผมนี่ ขนาดตกมันนิสัยดีมากครับผมพายแบงค์ ถอย
ถอยมาแล้วลูก
เริ่มอาปากแล้วคนนี้
<laughs>
เป็นวัยรุ่นเด้อ เออนะเออ
ยังกลัวนะครับผมยังกลัวไม่กล้าเข้า
ข้างเพิ่งเห็นมันอ้วนโบน้อยได้ใช่
ยังกลัวอยู่ไม่กล้าเข้านะครับผม
พอดีเลยเนาะ
นี่โอ้ผู้บ่าวผู้บ่าว อยากจกผู้สาวไม่กล้าเข้าใกล้
สาวไปอยู่ใกล้บนเนาะโอ้ย
เออ
ตาตัวถอยมาอีกนิดจังหน่อย
หมดทีเดียว เดี๋ยวก็มา
ญาติอยู่เนาะ
หากันดอก
เบิ่งเชิงก่อนตัวเนาะ
กันก่อน
ทำความรู้จักกันก่อนโอ้ยผู้สาวก็ไปย่างเชียงอยู่นั่นเนาะ
อืม
อืม
ยังอายเนาะ
เล่นตัวเล่นตัว
มาก็เจ้าหาไปอยู่ มาก็เจ้าหา
ผู้สาวยังกลัวๆอยู่ไม่กล้าเข้าใกล้
โตธรรมดา
ธรรมดา
ผู้บ่าวก็
สาวบ้านทงเด้อ
กวักมือเรียกนะครับผมกวักมือเรียกแล้ว
ไอ้แดงเอ้
โอ้ย
ย
อันเดียวนี้เดี๋ยวสาวบ้านทุ่งค่ะ
สาวบ้านทงได้อเดียวนี่
เมื่อก่อนนี่เป็นสาวสาวทางบ้านป้า
สาวบ้านโคก
สาวโคกสาวบ้านโคกก็เต้
โอ้
นี่สาวบ้านทงเด้อนี่
สาวบ้านทุ่งสาวน้อยสาวน้อย
สาวน้อยสาวซ้ำน้อยเด้อนี่ อ้อๆเลย
ยังมาหันหารกันมันกำลังย่านอยู่
ยาน นี่ฝั่งชาย ยังก็กลัวอยู่นะครับผม
กิโลห้าบาท
อ้อยน้ำตาลอ้อยขั้น
โอ้ยพี่ทำเอาเอาเอา
มามามา
ถอยถอยลูกถอยนะ
ก็เขาไปเลยเป็นอย่างหน่อยนี่
กระเด็น หาเอาน้ำตาลมาให้ก็บ่ค่อยกิน
กล้วยให้ก็ขึ้นอีกแล้ว
ได้จับก็ได้ดอกจ้างไม่ได้พูดเฮ็ดหยังดอก
กล้วยก็ขึ้นอีกแล้ว
เลี้ยงได้ทุกคนว่าไม่ได้
เช็คก่อนนะครับผมนี่เริ่มเช็คแล้ว
ความอะไรทำ
นะ
เป็นน้ำตาล
เอา
ง่ายเป็นง่ายเป็นปันเด็กเรา
อยู่บ้านมันถอยให้แต่เขาจกยางมันมัน
กำลังเมื่อยรถอยู่
กำลังไงดูกำลังตึง
แต่คนไปใกล้ยังถอยมาหาคนนะ
ยายยอกเราอยู่บ้านบ่ ยายยอก เพิ่นว่าอยู่บ้านหลังเงยนี่ล่ะ
มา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 
ก็ท้าคุณจักคุณเป็นไหน
มานี่มา
ฮะ
นะ
ยายยอกตาถัง
คุณท้าคุณท้าป้าคุณก็คุณจักว่า
ไป
อืม ยายยอก อยู่อยู่อยู่นั่น หาเราหลุดพ่อเราเห็นแต่ว่าพี่น้องกูอยู่นี่หลายเด้ ถามไปถามมาก็มีแต่พี่แต่น้อง
สิแลนหนี้
ยาน
ย่านยังยังย่านอยู่
อืม นี่ก็มัดคืออีนั่นแหละอยู่ไกลๆน้ำกันน่ะสิมันก็สินี่เนาะ
เออ
ถอย
กำลังคุกกี้กันอยู่ไปอีกแล้วแลน
อีก
ย่าน
หนีไปใส่อีก
ย่าน
โอ้เล่นโตแท้หือ เล่นโตแท้มามามา
จ้าลูกเอ้ย เรื่อยๆนะลูกสู้ๆเด้อลูกเอ้ยสู้ๆย่าๆลูกไม่ต้องย่าน
เดี๋ยว มาดูบ่ทันได้เก็บเกี่ยออกได้เก็บขยะออกก่อน
ปวดแล้วเอาลูกเร็ว เอาก็นั่น
นี่นะครับผมสัมผัสสัมผัสก่อนสร้างความคุ้นชิน
เอา สวย
เอาก็
สวย
ตีแตกออกหมดที่ลูกเลยบ่อย
ก็ตีใคร
เจ๊ใจสิได้ สาวๆจำเขาจะเชื่ออยู่
เออนี่ละ ได้ละมือนี่ ได้แล้วสาวๆเลยสดๆจริงๆโอ้
บ่นี่เจ้าของ
อยากได้ลูกสาวแล้วอีก
อยากได้เบิ่งสาวๆมาอยู่นำนะ
เออ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมสวัสดีครับ
ตอนนี้เราต้องเก็บออก